โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนชาว LINE เกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ HotzaGameR นะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ จี้ผีเสื้อที่ผมผมเพิ่งปิดมาใหม่ นะครับว่า มันโหดและดียังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเอามาเล่นกับน้องเมเรียวครับ หลายๆคนน่าจะเห็นเล่นกับอ่าแค่อ่าไอ้นี่นะครับอีกาโคอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นกับเมเรียวครับรับรองว่าโหดแน่นอนทุกคน นะครับผมอ่าถามว่าผมรู้ได้ไงว่ามันเล่นกับเมเรียวได้เหรอครับ นี่ผมเข้าไปดูตรงนี้ครับทุกคนตอนแรกผมก็ไม่รู้ด้วยลองเล่นตัวอื่นนะทับนะทุกคนเนี่ยผมมองมาตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอเนี่ยอัตราชนะไว้ทุกคนเนี่ย <laughs> มันเผลอขึ้นเมเรียวแบบนึกยังไงไม่รู้มากดคลิกดูเนี่ยดูแล้วก็เหมือนเหมือนตาผ่านๆแล้วเห็นเมเรียวก็แบบลองไปเล่นตัวอื่นมันทับแล้วก็พอนึกขึ้นได้แล้วผมไปกดดูจี้แล้วมันขึ้นอีรูปเมเรียวขึ้นมาก็เลยเอาเมเรียวมาลองดูไม่ทับเว้ย เออเล่นกับเมเรียวก็โหดเหมือนกันทุกคน นะครับแต่เล่นกับตัวอื่นทับนะครับ ทับยังไงครับคือ skill อ่า <laughs> อิสระผีเสื้อออกนะครับ <laughs> skill ตัวละครไม่ออก <laughs> อย่างเช่นจะเป็นคาริน อย่างเงี้ย คารินครับ ค้างคาวไม่ออกนะครับแต่ว่าสลับผีเสื้อออกทับกันสลับกันออกอ่ะเอาง่ายๆเออ อันนี้ก็เหมือนกันแชมินเหมือนกันโดนไปก็ ทับเหมือนกัน นะครับ ตัวไม่ทับคือเมเรียวครับนน่าจะเป็นเมเรียวกับ ไอ้นี่แหละนะครับโคสองตัวผมคิดว่านะ จะมีสองตัวนี้แหละแต่ว่าตัวอื่นผมยังไม่ได้ไปลองนะผมลองแค่คารินแล้วก็แจมินอะไรอย่างเงี้ยผมลองสองตัวนี้มานะครับทับ นะครับส่วนที่ไม่ทับผมคิดว่ามีเมเรียวกับโคเนี่ยแต่ตัวอื่นผมไม่ฟันธงนะครับว่าจะมีอะไรที่ทับไหม นะครับแต่ผมบอกเลยว่าที่นี้แม่งโคตรแจ๋วแม่งทะลุหมวก <laughs> เออแต่เล่นกับตัวอื่นเหมือนจะไม่ทะลุหมวกนะเว้ย เล่นกับตัวสองตัวนี้ทะลุหมวกเฉยเลย นะครับเหมือนจะเล่นเล่นกับเมเรียวก็เอาไปลองมาเมื่อกี้เหมือนทะลุหมวกนะเดี๋ยวต้องไปเล่นอีกทีนึงก่อน นะครับ หรือไม่ทะลุวะ หรือว่าตอนนั้นเขาโดนขังกงวะ ลืมไปเลยไปลองมาได้เกมเดียว <laughs> เอามาเลยเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปลองกันให้ใหม่นะครับเออ เพราะสำหรับใครสนใจอยากจะกรอกโค้ดนะครับผมก็ตอนนี้ทักมาได้นะครับห้าสิบโค้ดห้าสิบบาท นะครับใช้แค่โค้ดของเราในการกรอกนะครับผมก็มาจองคิวแล้วเล่นเกมอะไรได้ปกติเลยนะครับไม่ต้องออกจากเกมไม่ต้องอะไรก็แค่รอให้ผมกรอกให้แค่นั้นได้ของตามด้านล่างนี้นะครับห้าร้อยเพชร หนึ่งพัน หิน สองพัน หินตั๋วแปรรูป หนึ่งพัน เพชรนะครับห้าสิบโค้ดห้าสิบบาทนะครับใครสนใจทักผมมาได้เลย นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เราไปลองกันดีกว่านะครับผมมานี่แชมเปี้ยนลีกนี่เอาไปลองจี้ใหม่มาแพ้สองเกมเลยจ้า <laughs> เนื่องจากว่าทำไมล่ะครับทับ แต่ผมกำลังลองอยู่นะว่า จี้เมเรียวแม่งเซตไหนแม่งจะแบบว้าววะ ใจอะแม่งโหถ้าถ้าถ้ามีแบบ หลุมไอ้เนี่ยหลุมขังฟองด้วยจะดีมากเลยสลับเขาไปเมืองเราแล้วแบบพอเราทอยอีกทีนึงก็ไปขังเขาอีกอะไรอย่างเงี้ย โหจะแจ๋วมากแต่ว่าเอาจี้ตัวไหนออกมันก็จะดูขาดขาดไปอ่ะทุกคน แต่ขอคิดเซตก่อนนี่ถ้าถ้าถ้ามีหลุมขังฟองด้วยเนี่ยคือว้าวมากเลย จริงแต่เอาจี้ไหนออกมันก็จะดูขาดขาดเกินเกินไปอ่ะมันจะ พอเอารองเท้านี้ออกมันก็จะขาดแบบไอ้นี่นะทุกคนขาดกับย้ายย้ายกับหัวหัวมุมแล้วก็ขังคุกอีกฝ่ายอะไรอย่างเงี้ย เออแต่ถ้าได้มาคือจะโหดมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยกันดีกว่านะครับสำหรับเมเรียวนะครับผมมา ลุยนะครับถ้าจำไม่ผิด มันสลับได้ป่าวะมันสลับทะลุหมวกป่าวะแต่ของโคไม่ทะลุหมวกนะเว้ยทุกคน เดี๋ยวจะเอาโคมาให้ดูแล้วกัน ไหมเดี๋ยวเอาโคให้ดูนะครับโคก็เซ็ตโหดเหมือนกันนะครับ อ้าวเจอกับพี่โคครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนที่สอง
ขอทอยเป็นคนที่สองได้ปะ อยากเล่นเป็นคนที่สองอะพี่เออไอผมคนที่สองสวยงามตามท้องเรื่อง เสียดายเนาะเราไม่มีคอตูม <laughs> เล่นแบบทำมีทำเกิดได้เหลือเติมแค่ตำนานก็พอละ
สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค
อืมใจเย็นพี่
สิบเอ็ด
อ่ะเราก็จะวิ่งไป
สร้างแลนด์มาร์ค
นะครับ แล้วก็ เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผม เฮ้ยผมยังไม่อยากรีบไปฆ่าเขาเลยวะ เฮ้ยอย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตายนะ ยังไม่ตายหรอกลงหลีมันต้องสู้ดิ
ตกพื้นที่พิเศษ
เออ อ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูเว้ย เบิ้ลสองเบิ้ลสองดิพี่โอ้ย
เสี่ยงดวง
คุณพี
ที่เพื่อส่ร้างแลนด์ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค้
กำมือกำมือ โอ ย ของกระปกหมานี่วะ มันไม่ใช่ dark นี่มันเป็นของกระปกหมาใช่ไหมพี่
สิบสอง
โอ้
ตาฉันแล้ว
โอ้ย ถ้าทอยไปมันจะไม่ไอ้นี่เหรอวะ อย่าเบิ้ลก็พอ เอออย่าเบิ้ลก็พออย่าเบิ้ลก็พออย่าเบิ้ลก็พอ
เสี่ยงดวง
อย่าเบิ้ลก็พอนะครับเออผมก็ไปเก็บบัตรร้อยไว้แล้วกันนะครับ
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกันตกพื้นที่พิเศษ
ผมก็จะไปที่ ย้ายไปพื้นที่ครับมา ปึ๊บ แล้วก็เอาไว้ตรงนี้ครับแล้วก็สลับอีกฝ่ายอ้าวไม่ทะลุหมวกโอ้ไม่เหมือนโคอ่ะแต่โคทะลุหมวกไง เออแต่โคแจ๋วสุด
ไม่นะ
จริงทุกคนแต่เล่นกับโคเนี่ยแจ๋วสุด
ยึดเมืองได้แล้ว
แต่ถ้ามีหลุมดำขังด้วยเนี่ยมันผมว่ามันจะว้าวมากเลย
ตาฉันแล้วแลนด์มาร์ค
ถ้าใช้คู่ขี้มันไม่ได้ใช่ปะ สิบเอ็ดไป
สิบเอ็ด
นะครับถ้าใช้คู่ขี้เหมือนมันจะไม่ทอยร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
ผมก็จะมาตรงนี้แล้วกันนะครับทุกคน แต่ว่ามันก็ได้ combo อยู่ไง
ดวง
แต่เล่นกับเมเรียวมันก็โหดแต่ว่าได้ combo อยู่นะครับแต่ไม่ทะลุหมวกโอ้ทะลุทะลุหมวกแม่งโกงแต่ผมว่าคิดว่าน่าจะที่มันทะลุหมวกน่าจะเป็นเพราะ skill อีกากาโคด้วยแหละมันเลยทำให้ทะลุหมวกไว้ทุกคนเอาสลับมา เออขังไปด้วยดิ แต่เล่นกับโคว้าวว้าวมากเลย
ฉัน นักลงทุน
นะครับเล่นกับโคว้าวมากนะครับทะลุหมวกเดี๋ยวเอามาลองเล่นให้ดู นะครับอืมเพราะว่าผมไม่มีโคอาจจะต้องไปยืมไอทีคนอื่นนะ <laughs> มารีวิว โคอะนะครับไปไปอีกต่อเกมนึง นะครับ แต่ผมว่าแค่นี้ก็ ก็โหดขึ้นแล้วนะ สลับไปอย่างเงี้ยพอสลับไปเสร็จเราก็วางหลุมเราก็วางแมงกะพรุนไว้กับ ไอ้นี่ไง นะครับกับฝ่ายตรงข้ามอย่างนี้เออ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เป็นคอมโบสองต่อ นะครับ จริงโหดเหมือนกันเว้ยเล่นกับเมเรียวก็โหด นะครับแต่เล่นกับโคนี่มันโหดตรงที่แม่งทะลุหมวกนี่แหละ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
อ้าว โอ้นะครับผม เสียใจอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาโคมาเล่นให้ดูนะครับมันทะลุหมวกนะทุกคน
ตกพื้นที่พิเศษ
เราก็ย้ายในแถวแล้วครับ
สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ
อืมเอาไว้สร้างไว้แม่ เดี๋ยวนะ เขาไม่มีพวกไอ้นี่เอฟเฟกต์อะไรหรอกเนาะ ไม่มีพวกไอ้ไอ้นี่เอฟเฟกต์ไอ้พวกอันนั้นอะ
ตาฉันแล้ว
สิบสองไปก่อนแล้วกันนะครับ
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
อ่ะสร้างไว้นะครับ อืมหกได้ปะ
เจ็ด
โอ้โหไปเจ็ดเลยเหรอ
สร้างแลนด์มาร์ค
อืมพอไม่สร้างไปแล้วก็นี่ไม่เป็นไรเอาเอาเอาไว้เมืองเดียวก็พอละ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เจ็ดไปโอ้ยแปดแน่ๆเลย
แปด
<laughs>
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่สร้างหรอกเอาไว้อย่างนี้แหละ แต่นี่เขาไม่ใช่โคใส่จี้นี่เหมือนเรานะเว้ยแต่ถ้าใส่จี้แบบเราโหดแม่งโคโหด โหดจัดเลย แต่ถือว่าเมเรียวใช้จี้นี้มาก็โหดเหมือนกันทุกคน คอมโบแบบ โหตายไปเหมือนกันอะ โหถ้าใส่บัตรเชิญมาด้วยเนาะน่าจะว้าวอะบัตรเชิญอาจจะทับก็ได้มั้ง แต่เราเอามาลองของเรามันเอาอะไรออกไม่ได้แล้วนะครับทุกคนเอาออกมันก็จะแบบขาดขาดเกินเกินอะไรไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแบบเอาไอ้นี่ออกอะ แต่ถ้าเหมือนที่ผมบอกถ้ามีหลุมมันคือว้าวอยู่
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลสองไปครับ
Double สร้างแลนด์มาร์ค
อ่า ย้ายแหละ
ตกพื้นที่พิเศษ
นะแล้วก็ ลงผีเสื้อแล้วกันนะครับ ย้ายไปได้เดียว อือ เฮ้ย มันแจ๋วนะครับแล้วก็ย้ายมาตรงอย่างนี้ครับผมปั๊บนี่ โดนผีเสื้อผมกินตับ <laughs> นี่เป็นไง
ยอด
แจ๋วเมืองโคตรแพง
ฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
แต่อันนี้ยังเล่นไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นะมันยังใหม่อยู่อาจจะแบบยังไม่ค่อยอันนี้ยังถือว่ายังไม่ค่อยเข้ามือนะทุกคนมันยังแบบใหม่ๆอยู่ถ้าเล่นไปนานๆเนี่ยน่าจะชำนาญมากขึ้น อาจจะแบบเจอเซตที่ดีมากกว่านี้ก็ได้ นะครับแต่กับเมเรียวก็ถือว่าสุดยอดเหมือนกันเห็นสองตัวนี้แหละแม่งที่ไม่ทับอ่ะพระ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
พระนี่ก็ เหมือนจะทับนะเห็นเขาเล่นมาเกมหนึ่งอยู่นะ พระเหรอแต่ต้องไปแต่ว่ามันต้องลงยังไงนี่แหละพระลืมแล้ว
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
พระนี่มันต้องทอยยังไงก่อนวะทอยไปลงตรงไอ้นี่ปุ๊บ แล้วย้ายออกค่อยมาไอ้นี่ เออประมาณนั้นมั้งทอยไปลงอ่า ทอยไปลงพื้นที่อ่าไอ้นี่ก่อน
สิบสอง
พอย้ายออกแล้วค่อยไปไอ้นี่
ตกพื้นที่พิเศษ
น่าจะประมาณนั้นน่ะถ้าเป็นพระอ่ะหลายๆตัวก็ทับหมดอ่ะ แบบถ้าเป็นพระเลยมาลงพื้นที่ไปตรงอันนี้เลยก็จะไม่แสดงผลนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไปลงที่ไอ้อัญเชิญน้ำก่อนเลยอ่ะ เหมือนเหมือนผมเห็นมาเกมนึงนะ
สอง
ถ้าแบบมาลงอย่างเงี้ยปุ๊บ
ตกพื้นที่พิเศษ
แล้วมีไอ้นี่ขึ้นอ่ะเหมือนจะไม่แสดงผลนะ เหมือนเห็นเกมนึงอ่ะ เดี๋ยวไปลองให้ดูเดี๋ยวเอาอีก ไอ ดีนึงอ่ะไปลองให้ดู
เจ็ด
แต่เมเรียวนี่ก็ถือว่าโหดขึ้นเยอะครับทุกคนเอาจริง อ่ะวิ่งมาครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
วางออกไปครับ เราก็อ่ะสร้างไว้เลยแล้วกันนะครับทุกคน เร็วก็ไปตรงที่หกครับ
Double แปด
ก็คงต้อง วาร์ปแหละนะครับผมอืม
สร้างแลนด์มาร์ค
ย้ายไม่ได้พี่ มีเมล็ดพันธุ์ต้องสาบ สร้างดินแดนไว้ดีกว่า
ตาฉันแล้ว
<laughs> เอาไงดีวะ ย้ายไม่ได้ เอาไงดี เบิ้ลสองไปก่อนได้ปะ
Double สอง สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
ห้าไปแล้วกัน
ห้า
วาร์ปไม่ได้เดี๋ยววาร์ปได้คือจะสวยอยู่
ตกพื้นที่พิเศษ
แล้วผมก็จะย้ายไปยังพื้นที่ตัวเองครับ นี่ครับ แล้วก็วางไม่ได้ เอาวางไว้ตรงเราไง วางไม่ได้ก็ไม่เป็นไร วางไม่ได้ก็ไม่เป็นไรดิ โห ถ้ามีขังฟองนะมึงเอ้ย
สุดยอด
เออ ถึงไม่ทะลุหมวกก็
ไม่นะ
ลุ้นโอกาสตอนขังเอาก็ได้วะ เอ่อ ผมก็จะไว้ตรง ตรงไหนดีวะ ตรงนี้แล้วกัน อ้าว ไม่ได้ทอยต่อ โอ้ย เวรตะไลไฟไหม้เลยทีเนี้ย <laughs> อุตส่าห์กะจังหวะว่าทอยต่อนะเนี่ย
สิบสอง
<laughs>
ตกพื้นที่พิเศษ
อ้าว พื้นที่เขาหายไปแล้วเว้ย น่าจะรอดแหละ
สี่
น่าจะรอด แต่เมเรียวก็โหดขึ้นเยอะเลยทุกคนเล่นคู่กับจี้เนี่ย แบบวางแมงกะพรุนไว้เยอะๆเนาะ
สร้างแลนด์มาร์ค
แบบสลับสลับสลับ
ตาฉันแล้ว
ได้สองอันเลยนะ ถ้าแบบเราเมืองเมืองอีกฝ่ายได้วางเมืองเราได้ด้วยนี่ โอ้โห แจ๋ว
ตกพื้นที่พิเศษ
เนี่ย แบบเนี้ยปึ๊บ สมมุติวางได้สองตัวคือแบบโห นี่ปั๊บอย่างเงี้ย สมมติเราย้ายเขาไม่มาใช่ปะล่ะ เราก็จะวางไว้ตรงเขาก่อนเนาะ เราก็จะย้ายไปทุกคนปั๊บนี่ โดนแมงกะพรุนผมไปหนึ่งสเต็ป
ไม่นะ
อ้าว ไอ้เหี้ยโดนขังเองเลยทีนี้ <laughs> ไอ้ห่าเอ้ยลืมเลยว่าเขามีขังฟอง
สิบสอง
นั่นไงโดนแล้วกู ไม่น่าเลย
ไม่นะ
ไม่น่าเลย มาหลงรักสาวบางโพ
ตาฉันแล้ว
นะครับ ไปครับ
ห้า
ชนไปพี่ เออ ตกลงมาตายไป สลับไปครับ สวย ตาย
สุดยอด
เออ โอ้ย เกือบไม่รอดเกือบเหงื่อตก
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
นะครับ อันนี้บางทีการสลับเนี่ย บางทีมันก็มีข้อเสียนะ คือว่าถ้าอีกฝ่ายเขามีเมล็ดพันธุ์ต้องสาบอะไรเงี้ย แล้วเราไม่มีเอฟเฟกต์อันตราย หรือว่าเราไม่มีโล่ หรือว่าป้องกันเอฟเฟกต์ ถึงเรามีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายมันก็สุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะทุกคน <laughs> อันเนี้ย เราพยายามแต่ไม่เล่นกับเมเรียวว้าวเหมือนกันโหดขึ้นเยอะเลย นะครับลองเอาไปเล่นกันได้นะครับหลายๆคนบางคนอาจจะยังไม่รู้ไงเอาอีกเกมนึงไหม นะครับ แต่อะไรผมว่ามัน อะไรก็ไม่สู้ President ว่ะ President นี่คือแม่งน่า work มากอะนะครับจริงเดี๋ยวเดี๋ยว อยากลงไว้วันหนึ่งอีกคลิปหนึ่งเลยได้ไหมเฮ้ย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
นะครับสำหรับพี่คารินนี่ทับนะครับผมไปลองมาโอ้ย ตอนแรกก็คิดว่าเอามาเล่นกับคารินนะ แต่ไม่เป็นไร
เย้ได้เล่นเป็นคนแรก
โหได้เล่นเป็นคนแรก
ทอยลูกเต๋าเลย
ความชิบหายมาเยือนแล้ว วิ่งไปลูกวิ่งไป
สร้างแลนด์มาร์ค
เนี่ยครับเราก็จะวางไว้เยอะๆครับเนี่ยวางไว้ตรงเมืองเราด้วยก็จะดีทุกคนเออ วางไว้เมืองเราด้วยก็ดีเพราะว่าเว เวลาวางเมืองเราไว้ด้วยอ่ะเผื่อจะสลับไงเผื่อเรามาสลับอยู่แถวนี้เราได้วางสองตัวเลยนะ
ตาฉันแล้ว
เออ อย่างเช่นเราก็ผมว่าถ้าเราเปิดเป็นคนแรกผมว่าเน้นว่าวางไว้เมืองเราก่อนก็ได้ เออเน้นเน้นเน้นว่าวางไว้เมืองตัวเราเผื่อเราจะกลับมาสลับทีหลัง
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
โอ้ไม่ออก เก้าไปแล้วกัน
เจ็ด
เจ็ดอะไรก็ได้แล้วแต่เหอะ ช่างมัน กลัวทอยเบิลมันจะไอ้นี่ดิ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ยเมืองคารินผุดแล้วอ่ะ
ตกพื้นที่พิเศษ
อืม ย้ายภายในแถวเหรอ ผมคิดว่าเขาน่าจะเรียกผมอย่างนี้ผมก็วางไว้ตรงแถวนี้แหละ นะครับวางไว้เมืองตัวเองในแถวนี้แหละสร้างแล้วไอ้นี่ไว้
ตาฉันแล้ว ห้า ตกพื้นที่พิเศษ
ผมมาวางไว้เมืองเขาด้วยดีกว่า เอ่อ ปั๊บ สลับไหมไม่สลับหรอกเนาะ ไม่เอาหรอกมาวางไว้อย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็น step เนี่ยเราวางไว้เมืองเราอย่างเงี้ยได้ทุกคนก็ได้นะเว้ย อี เอาแล้วเขาจะฆ่าผมแล้ว เขาจะฆ่าผมแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
ใจเย็นนะพี่ ค่อยๆคุยกันก่อน
สอง
ใจเย็นพี่ ใจเย็นเออ เฮ้ยยังยังยังอึดอยู่ ยังอึดอยู่ ยัง ยังอึดอยู่พี่
เจ็ด
ผมยังอึดอยู่ อุ้ยผมผมโดนแน่
ตกพื้นที่พิเศษ
<laughs> ผมโดนแน่เลย เอออุ้ยรอดไอ้นี่ไม่แสดงผล
ตาฉันแล้ว
หวานหวานเจี๊ยบ ไปแล้วผมไปแล้
พื้นที่พิเศษ
ว ผีเสื้ออยู่ตรงนู้นเว้ย เอากดผิด โอ้ย กดผิดแล้ววะแล้วแทนที่จะยืนอยู่ตรงนี้เนาะแล้วเราทอยเบิ้ลง่ายๆ
สิบสอง
ไอชนชั่ว <laughs> แล้วก็เอาวางไว้ครับ เอาวางแมงกะพรุนไม่ได้เว้ย วางไว้ตรงนี้ก็ได้วะ วางไว้เมืองตัวเองนี่แหละ
ไม่นะ
แล้วก็ วางไว้ตรงนี้ด้วยอีกอันนึง
ตาฉันแล้ว
เผื่อทอยกลับหลังไปครับอืม โอเคพอสลับเราเขามีโอกาสได้วางแมงกะพรุนในหลายๆที่ทุกคน ผมทอยเบิ้ลสองครั้งแล้วเนาะ
สาม ตกพื้นที่พิเศษ
โอ้เราว่าไอ้เขาสร้างเป็นไอ้นี่เราเลยวางแมงกะพรุนไม่ได้ ก็ย้ายภายในแถวครับ แล้วก็ จะได้สลับอีกหนึ่งทีไงเออ แล้วก็ ถ้าวางแมงกะพรุนได้นะมันคอมโบแบบโคตรมหาปลัยอ่ะ แล้วก็สลับไปครับ แล้วก็วางแมงกะพรุนไว้ตรงนี้อีกครับ
ไม่นะ
โหทอยต่อไม่ได้ทอยต่อ กะว่าถ้าได้ทอยต่อจะทอยไปสามเว้ย
สอง
แล้วก็มาลงตรงนี้ โอ้โดนแน่เลยผมอะผมโดนแน่เลย ชิบหายแล้วโดนโดนโดนค้างคาวเรียกแล้ว
ใช้การ์ดป้องกันนะ
ไม่น่าจะรอดไม่น่าจะรอด
ใช้การ์ดป้องกัน
ใช้ดิพี่
ไม่นะ
เออมันยังยังอึดอยู่ ยังได้อีกทีนึงกูสู้ได้อยู่
เจ็ด
<laughs> กูสู้ได้อยู่ โอ้โห กูสู้ได้อยู่กูสู้ได้อยู่ เอ้ยเรามันเลือดนักสู้ไง ย้ายผมไปเลยพี่ เออ ผมยังไม่ติดไอ้นี่ผมสู้ผมสู
ไม่นะฉันแล้ว
้ ผมยังไม่ติด อ้าวไอ้ห่านี่ จะสิบสองไปเหรอ เฮ้สิบสองไปก็ได้วะ
Double สิบสอง
สิบสองไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
เฮ้ยเดี๋ยวบัตรร้อยสวย
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมสร้างไว้เลยก็ได้ปะ
ตาฉันแล้ว
แล้วผมก็จะ เบิ้ลสองไปข้างหน้าครับ นั่นแหละสวย
สอง
สวยเลย
ตกพื้นที่พิเศษ
สวยเลยพี่ แล้วก็ย้ายไปยังที่เมือง นะครับ <laughs> อย่าไปย้ายบนในที่แถว โอ้ย ไม่เป็นไรครับวางไม่เมืองเราก่อนก็ได้ นะครับ
ไม่นะ
แล้วก็ เอาแมงกะพรุนวางไว้ตรงไหนอีกทีนึงอะ
ตาฉันแล้ว
ใส่คู่ขี้ครับ อืมของผมกลับหลังดีกว่าเดี๋ยวถ้าไปชนผมจะมาลงเมืองตัวตัวเขาไง ผมกลับหลังไปดีกว่า กลับหลังไปเก้าโอเค นะครับ ยังไม่ย้ายเผื่อวาร์ปออกเอ้าไอ้เหี้ยเอ้าเราวางไว้ตรงนี้ด้วยเหรอ เอ้าไม่เห็น
ใช้การ์ดป้องกันไหม
โอ้ย
ใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ
<laughs> กูนี่มันจริงๆเลย
ตาฉันแล้ว
เออ ทอยสามได้ปะเนี่ย โอ้โห
สาม
ผมไม่เห็นเว้ยลืมไปว่าเราวางไว้
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
เออแล้วก็ วิ่งมา
ตกพื้นที่พิเศษ
ย้ายไปยังพื้นที่ของฉัน เออ เออ คอมโบแบบต่อเนื่องซัมเบอร์เซลโอ้อุตส่าห์ว่าเมื่อกี้กลับไปเก้าแล้วจะกลับมาลงเมืองตัวเองปึ๊บแล้วก็วางแมงกะพรุนไว้ จริงทุกคนอันนี้อาจจะอาจยังไม่เข้ามือมากเลยนะแบบ อาจจะมีผิดพลาดในบางจังหวะนะแต่ว่าก็ไม่ค่อยผิดพลาดเยอะหรอกนิดเดียวนะครับ เอาไปเล่นกันได้สำหรับเมเลียวผมว่าเมเลียวมาแน่กับ <laughs> เพรสิเดนโคกับโคเนี่ยมาชัวร์นะครับมาชัวร์เลย นะครับสองตัวนี้เดี๋ยวไปทุกคนก็ไปลองคิดเซตโหดๆกว่านี้ก็ได้เซตผมมันอาจจะยังไม่ดีมากก็ได้นะครับทุกคนก็ไปลองคิดดูเซตเซตเอาอะนะครับผมว่าเซตนี้อาจจะยังไม่โหดมากก็ได้เดี๋ยวทุกคนอาจจะมีเซตที่มันโหดกว่านี้ก็ได้นะครับที่มันลงตัวกว่านี้นะครับผมก็ ประมาณนี้สำหรับตำนานเมเลียวแม่งคือ โหดเหมือนกันทุกคนเอาไปลองเล่นกันได้ครับแค่ไม่ทะลุหมวกเหมือนโคนะครับแต่ก็ถือว่าถึงไม่ทะลุหมวกถ้าไม่ไม่ใช่แผนที่นี้เราก็ วางเหมือนที่ผมบอกอะวางไว้ไว้ วางไอ้นี่ไว้เมืองตัวเองแล้วก็วางไอ้นี่ไว้เมืองเขาอะไรอย่างเงี้ย นะครับโอ้ได้หลายอย่างแถมมันยังไปป้ายสีได้ด้วยนะเมเลียวอะ เออแจ๋วจริงทุกคนเอาไปเล่นกันได้เมเลียว number one อีกหนึ่งตัวสำหรับจี้นี้นะครับผมก็สำหรับใครสนใจอยากจะกรอกโค้ดทักกันมาได้เลยนะครับห้าสิบโค้ดห้าสิบบาทนะครับทุกคนนะนี่นะครับห้าสิบโค้ดห้าสิบบาทสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ไอ ดี ของผมไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้ให้สำหรับวันนี้ขอตัวไปกรอกโค้ดให้ลูกค้ากันก่อนนะครับลูกค้าทักมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวลูกค้าบอกพี่มึงช้าจังขอประทานอภัยลูกค้าทุกคนด้วย อัดคลิปอยู่นะครับอาจจะช้าหน่อยนะครับแต่ว่าอยากลงคลิปให้ทุกคนดูด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะไปรีบไปกรอกโค้ดให้ทุกคนแล้วกันสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายไปเลยนะครับ